เอ้า หนูขึ้นมาอยู่นี้ทำไมอะลูก ฮะ หนูจะไปไหนคะ นอนตากแดดเหรอคะ ฮะ โอ้ หนูนอนตากแดด หนูหนาวเหรอ ฮะ โอ้ย หนูหนาว โอ้ย น่าสงสารเชียว โอ้ย ดูหน้าตา โอ้ ดีเนาะ อยู่บนรถเลย พาไปเที่ยวเลยดีไหมนี่ โอ้ย ไหนแม่หนู ทำไมแม่หนูไม่มาดูเนี่ย แม่หนูเห็นลูกยัง โอ้ย ลูกใครเนี่ยฮะ ลูกใครเนี่ย ฮะ ปล่อยวัดเลยดีไหมเนี่ย ฮะ เมินเมินถามแล้วไม่ตอบ ฮะ อย่าลงนะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวเลย เดี๋ยวไปเที่ยววัดเลย